สวัสดีครับคุณผู้ฟังกำลังอยู่กับ Runner's Journey Podcast ตอนที่ 7 แล้วนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ตอนที่ 7 ตอนนี้เป็นเรื่องของเราให้ชื่อว่า อ้วนวิ่งสิอ้วน นะ ผมว่าตอนนี้น่าจะโดนใจใครหลายๆคน ที่กำลังอ้วน เคยอ้วน หรืออ้วนอยู่แล้วนะ แล้วก็คิดว่าจะทำยังไงกับตัวเอง แล้วก็อาจจะอวบก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องอ้วนอย่างเดียว อาจจะยังไม่วิ่งหรืออาจจะวิ่งแล้ว คือฟังแล้วก็ใช้ได้หมด อันนี้สำหรับผู้เริ่มต้นจริงๆเลยนะฮะผมไปคุยกับหลายๆท่านนะที่เป็นคนอ้วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่โจ้แม่กลองพี่ณนะฮะนฤพลที่เป็นเจ้าของเหรียญ Six Star Major ได้ทั้ง6เหรียญแล้วก็จบมาราธอนด้วยสถิติที่ดีมากก็คือซับ4หมดทุกสนามทั้ง6เมเจอร์แล้วก็เคยอ้วน100โลปัจจุบันก็หนักเหลือ60กว่าๆนะครับแล้วก็ยายกำ ยายทวดกำหรือป้ากำเนี่ยแหละ ขาแรงของสวนจตุจักร สาวอุดรที่ เริ่มต้นวิ่งที่อายุ44และปัจจุบัน70แล้ว แกก็มาถ่ายทอดวิชา การเริ่มต้นวิ่งให้ฟัง ที่ริม บึงน้ำหนองประจักษ์ คราวที่แล้วเรา เล่าไปแล้วเนาะแต่คราวนี้เราจะเอามาผสมผสานเราจะเอาหลักของป้ากำบวกของพี่ณบวกของพี่โจ รวมๆกัน แล้วก็มาเป็นหลักของ Runner Journey แบบ ที่สามารถเอาไปใช้งานได้จริง ประมาณ 5-6 เดือน คุณก็สามารถวิ่ง 5 โลได้ละ โดยที่แบบ ไม่ต้อง เหนื่อยมากนักหรือแบบ เข้มงวดกับตัวเองมากนัก สำหรับคนที่อ้วนอยู่นะครับตั้งใจฟัง แล้วก็สำหรับคนที่มีเพื่อนที่อ้วนอยู่ ก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆ เหล่านั้นหันมาวิ่งได้หันมารักษาสุขภาพได้ เขาบอกว่า คนอ้วนแล้วมาผอมเนี่ยน่านับถือเนาะ เก่ง แต่คนที่ไม่เคยอ้วนเลยแล้วก็รักษาหุ่น มาได้ตลอดเนี่ยเก่งกว่าอันนี้ก็มีทั้งจริงไม่จริงนะฮะเราก็ไม่ได้อยากอ้วนนะตัวผมเองก็เคยอ้วนมาหนัก80 90เกือบ90ก็คิดว่า 90นั่นแหละแต่ว่าช่วงนั้นไม่ได้เคยชั่งช่วงที่เคยชั่งหนักพีคสุดๆก็คือ88นะฮะ ปัจจุบันก็เหลืออยู่69 70ประมาณเนี้ยสวิงไปสวิงมาแล้วก็ตั้งใจจะลดให้ได้65เรามาเริ่มต้น เดินไปพร้อมๆกันในการลดน้ำหนักแล้วผมก็ตั้งใจว่า คราวนี้ก็จะพยายามลดน้ำหนักแล้วให้เสถียรจะไม่ให้แกว่งนะฮะ ทีนี้สำหรับคนที่อ้วนอยู่จะทำยังไงบ้างหลายคนกังวลเรื่องเข่าเนาะเข่าเรื่องข้อ ว่ามันจะมีผลไหม คุยอย่างนี้ฮะเข่าข้อเนี่ยคือ ร่างกายส่วนใหญ่เราอ่ะไม่ได้ใช้เข่า ในการเคลื่อนหรือว่าข้อต่อในการ รับน้ำหนักหรือเคลื่อนตัวไปข้างหน้าเราใช้กล้ามเนื้อฮะ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มีปัญหาก็คือกล้ามเนื้อเราไม่พอ สำหรับรองรับเข่า การจะทำให้เรา เดินหรือวิ่งอย่างปลอดภัยเนี่ยมันต้องทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง ซะก่อนนะควบคู่กันไปเพราะฉะนั้นการที่บอกว่าคนอ้วนแล้วมาวิ่งเข่าเสียเข่า จะมีปัญหาอันนั้นก็จริงในส่วนหนึ่งแต่ว่า เมื่อเราน้ำหนักตัวได้แล้ว มันจะไม่มีปัญหาเพราะกล้ามเนื้อเราดีนะฮะ โอเค ได้เวลามาเริ่มต้นออกวิ่งกันละผมใช้หัวข้อ ในตอนนี้ว่าอ้วนวิ่งสิอ้วน คือจริงๆเราก็ไม่อยากใช้คำว่าอ้วนหรอกแต่ว่าคือคำว่าอ้วนเนี่ยพูดเบาๆก็เจ็บอะเนาะ ทุกวันนี้ก็ยังเจ็บอยู่ฮะ ก็ต้องยอมรับนะอย่างน้อยข้อดีที่สุดของการอ้วนก็คือ คุณจะต้องผอมกว่าเดิมในวันข้างหน้าแน่นอนถ้าคุณเริ่มต้นอันนี้คือข้อดีข้อดีที่สองคืออย่างน้อยคุณก็รู้ว่าคุณอ้วนบางคนไม่รู้ตัวว่าอ้วนนะอันนี้จริงๆ หลายคนที่ผมเจอน้องที่เคยทำงานด้วยกันเป็นครีเอทีฟ เมื่อก่อนอ้วนมากแต่ไม่คิดว่าตัวเองอ้วนอ่ะ ก็คิดว่าตัวเองแค่อวบอ่ะ คืออวบระยะสุดท้ายอ่ะมันไม่รู้เลยว่ามันอ้วนอ่ะจนเมื่อสักเดือนที่แล้วเจอกันมันก็บอกว่า ทำไมพี่ไม่บอกน้องว่าน้องอ้วน <laughs> คือกูบอกมึงแล้วว่ามึงอ้วนแต่มันไม่เชื่อ แล้วพอมาเห็นรูปตัวเองย้อนกลับไปตอนนี้เขาผอมแล้วนะเขาก็ใช้วิธีวิ่งแล้วใช้วิธีปั่นจักรยาน ก็สามารถทำได้ คือคนอ้วนอ่ะสามารถผอมได้เอาอย่างนี้จริงๆมันไม่ใช่ปาฏิหาริย์ คนอ้วนผอมได้เราต้องตั้ง mindset อันดับแรกนี่คือวิธีที่1ตั้ง mindset ของตัวเองว่า เรา ผอมได้เราหุ่นดีได้ คนอ้วนจะกลายเป็นคนหุ่นดีได้ สเต็ปต่อมาก็คือ การเดิน เรายังไม่จำเป็นจะต้องวิ่งนะครับเราใช้วิธีการเดินก่อนอย่างป้ากำเนี่ยก็คือ เคยอ้วนมาก่อน แล้วก็ใช้วิธีการเดินก็ใช้วิธีอย่างนี้ฮะ เดือนที่1ป้ากำจะเดินทุกวันเดินเร็วนะฮะเดินเร็ว เดินให้หอบอะหอบแล้วพอพูดเป็นคำคำได้พอพูดเป็นประโยคได้ คุยนู่นคุยนี่ได้ เดินเร็ว2กิโลไม่หยุดนะฮะ ทุกวันอาจจะเว้นวัน อาทิตย์วันหนึ่ง พยายามหาเวลาให้ตัวเองได้เดิน 5 วัน 6 วัน เดินทุกวัน วันละ 2 กิโลนะครับ พอเดือนที่ 2 เพิ่มระยะเป็น 2 กิโลครึ่ง ตรงนี้เดือนที่2นะความแข็งแรงของกล้ามเนื้อน่าจะมาละ แล้วก็น่าจะ จ็อกเบาๆได้ แต่ถ้ายังไม่ได้ ก็อาจจะรอเป็นเดือนที่ 3 ก็ได้ เราไม่ใจร้อน สูตรนี้ไม่ใจร้อน สูตรนี้ เรารอได้ เพราะคุณอยู่กับตัวเองในร่างอ้วนมาตั้ง 7 8 9 ปี 10 ปี คุณมันจะกังวลอะไรกับ 5-6 เดือนที่จะต้องใช้ไป เพราะฉะนั้นอย่าใส่ใจครับ สูตรนี้ก็คือเดินเดินเร็ว ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่างนี้นะครับ เดือนที่ 1 2 กิโลทำทุกวัน เดินหอบให้พูดเป็นคำได้ 2 กิโล เดือนที่ 2 2 กิโลครึ่ง เดือนที่ 3 3 กิโล นะค่อยๆเพิ่มไป เพิ่มระยะไปเดือนละครึ่งกิโล ร่างกายคุณจะแข็งแรงขึ้นมาเอง แล้วก็ถ้าคุณอยากจ็อกก็จ็อกเบาๆ สลับเดิน เช่น 500 เมตร จ็อกเดิน 100 เมตร หรือเดิน 200 เมตร ตรงนี้ไม่มีสูตรตายตัว มันอยู่ที่คุณอยู่ที่ร่างกายของคนเรา คือตารางเนี่ยมันเป็น เฉพาะตัวมากๆ เพราะฉะนั้น มันขึ้นอยู่กับความแข็งแรง บุญเก่าพื้นฐาน บางคนอาจจะ เป็นนักกีฬาเก่า เขามาถึงเขาอาจจะวิ่งได้เลย วันแรกก็อาจจะวิ่ง 10 โลได้เลย ก็มีเยอะแยะ มีให้เห็นเยอะแยะ แต่เรา เป็นแบบ easy เป็นคนอ้วนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาเลย เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป คุณทำอย่างนี้นะครับ เดือนที่ 1 2 3 4 5 6 7 คุณจะทำได้ เดือนที่ 7 คือวิ่งได้ 5 โล วิ่งจ็อกเบาๆ 5 โล หลังจากนั้นทำไงต่อครับ หลังจากนั้นคุณจะติดวิ่งแล้ว คุณก็จะไปลงงานวิ่ง วิ่งฟันลานวิ่งไปเรื่อยๆครับ ยังไม่ต้องลง 10 โล วิ่งฟันลาน 5 โล วิ่งให้เร็วขึ้น ให้ดีขึ้น ให้ระยะดีขึ้น เมื่อดีขึ้นคุณค่อยเพิ่มเดือนถัดไป เป็น 5 โลครึ่ง 6 โล 7 โล 8 โล หลังจากเนี้ย คุณไม่ต้องฟังใครก็ได้ ฟังเสียงร่างกายตัวเอง แล้วมันจะบอกมาว่า ตลอดเวลา 6 เดือนที่ผ่านมาคุณได้ผ่านอะไรมาบ้าง แล้วคุณจะเรียนรู้แล้วก็ปรับใช้ได้ด้วยตัวเอง กล้ามเนื้อคุณจะมาละ คุณจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งจากที่เคยอ้วน แต่ สิ่งสำคัญที่สุดนอกจากการ เดินจ็อก และวินัยแล้ว เรื่องอาหาร เหมือนที่พี่โจ้แม่กองบอกครับ อาหารทอดมีน้ำมันแป้งน้ำตาล พวกเนี้ย ต้องลด พวก carb ก็ต้องลด carb ก็คือพวกข้าวขาว ก็ต้องลดสัดส่วนลง ก็คือพยายามกินให้หลากหลาย คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นคีโตหรือ low carb high fat อะไรที่มัน แปลกหรือแบบนอกเหนือไปจาก สิ่งที่เรากินอยู่แล้วปัจจุบัน อาจจะลดสัดส่วนลง เคยกินหลายมื้อก็ลดลงให้กิน3มื้อ2มื้อ เคยกิน2จานก็เหลือจานหรือเหลือครึ่งจาน อันนี้ค่อยๆทำ สูตรนี้เป็นสูตรที่ spoil ตัวเองนิดนึงจะไม่เข้มงวดอะไรมากนัก เพื่อให้ มันกลับมาได้อย่างปกติ ไม่ให้เราทรมานกับการอดอาหาร เพราะการอดอาหารมันจะทำให้ เรารู้สึกไม่พอใจกับตัวเอง แล้ว หลังจากนั้นอ่ะเมื่อคุณกลับมาอยู่ในภาวะปกติ มันจะโยโย่แล้วมันก็จะกินมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นน่ะ ตั้งเป้าไว้เลยครับ ปีหนึ่ง ไม่ต้องไปเร่งอะไรมาก ระหว่างนั้นปีหนึ่งคุณจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ มันไม่ใช่ สูตรเทวดาที่แบบ3 เดือนเห็นผลอะไรเงี้ย ความยากมันอยู่ที่ความสม่ำเสมอ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่สะสมรวมกันจะเป็นผลงานอันยิ่งใหญ่ที่คุณจะได้เห็นข้างหน้า เอาใจช่วยนะคนอ้วนออกวิ่ง วันนี้คงต้อง ลากันไปเพียงแค่นี้สำหรับ podcast Runner Journey ที่ นำเรื่อง ที่เราไปคุยกับคนนู้นคนนี้มาเล่าให้ฟัง แต่ละสูตรก็เป็นเฉพาะตัวของใครของมัน ผมอยากให้เอาไปปรับใช้ ไม่ต้องฟังไม่ต้องเชื่อทั้งหมด ลองปรับใช้ดู แต่ว่าวิธีนี้ มันไม่หักโหมจนเกินไป แล้วก็ป้ากำ พี่โจ้แม่กองเขาก็ใช้ผสมผสานกันประมาณนี้แหละ พี่ณก็ใช้วิธีนี้แหละเดินเร็วก่อน แล้วก็คุมอาหาร เอาใจช่วยครับ แล้วก็รายงานมาว่า ชีวิตคุณเปลี่ยนไปไหมเมื่อฟังพอดแคสต์ Runner's Journey ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ